ฮัลโหล สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าพี่น้องป่ายสุขขู่สุขคน ซุ้มมูเจ้าสุขขู่สุขคนนะครับผม ขวัญเอ้ยขวัญมาแพ้วพ้าวทอดไข่กินมือนี่กับย่างปลากระป๋อง <laughs> พี่น้องมูเจ้าตื่นละบอพี่น้องมูเจ้าตื่นละบอข่อยมาแต่ไปวัด พอออกไม่ออกไปวัดมาเอาเพื่อแห้งแต่มูนอนอยู่ พุ่นนะพี่น้องควางข่อย เลี้ยงใส่ลายอยู่หลายแห้ง ขายของเนาะ พุ่นนะอันที่เวี่ยงอ่ะนะคือ คือจองแล้วออเดอร์พร้อมที่ไปส่งมือนี่นะครับ นี่ถ้าพี่น้องเบิ่งเนี่ย ไปเฮ็ดบุญมาแพ้วๆทอดไข่ให้กินมื้อนี่เป็นบุญปากบุญปากวาสนาผ้าทรง พุ่นนะ ปลากระป๋องเพิ่นไว้ให้กินปาดคือดีแท้ว่ามื้อนี้ คือดีแท้ว่ามีคนเฮ็ดปลากระป๋องก็ทอดไข่เจียว ไปเบิ่งซิมมึงกันนะเพียงใด อืม ไข่เจียวสึกกระแสบตัวนี้ อืมเค็ม คือเค็ม <laughs> เธอ ไข่ก็คือเข้มแท้ รสน้ำปลาความได้ไข่เธอติ <laughs> โอ้ย ไปเฮ็ดบุญมาพี่น้องถวายสังฆทานมื้อเช้าเนี่ย ถวายสังฆทานตอนเช้าแล้วก็ อ่า อ่าตักบาตรทำบุญใส่บาตรทำบุญ อืม เจ๊
จ้า
เจ๊เฮ็ดยังไงกินมื้อนี่
ไข่เจียว
<laughs> ไข่เจียวเหรอจ๊ะ
แม่ครัวบ่ทันลุก
เออตื่นกับแม่ความมื้อนี่
แม่ครัวแพ็คของฮอดตีห้า
สะออน
อิหยังแน่น่ะ
ไข่เธอแบบ มหาวิปโยคเข้ม หรือว่าบ้านกินของเขาซื้อ
เอา
เธอซิมเบิ่งบ่
ไม่ได้ซิม
เอาซิมเบิ่งกันนะตอนนี้หยิบเบิ่งก่อน หยิบเบิ่งก่อน คันเธอกินจางเธอจะว่าเข้ม เข้มบ่
ไปกินแต่มันกับเข้มตัวเนาะ
นั่น
ไม่กินกับข้าวไงที่รัก
อืมอันนี้น้ำอะไรนี่
รู้ว่าแฟนชอบกินเค็มไง
น้ำอะไรนี่
น้ำผึ้งมะนาว
อืม ทานอาหารเช้าวันนี้ติ ทอดไข่ <laughs> อันนี้ปลากระป๋องกี่เดือด
เฮ็ดอันแนวกินไปให้พระแบบแบบเลิศพี่น้อง
เจ้าของกลับมากินยังไงนี่
ของก็มากินไข่เจียว
กับปลากระป๋อง พากินแบบเลิศเจ้าของกินปลากระป๋องบ่ดอกพี่น้องเข้ามาจังซี่ อันนี้เข่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ได้พี่น้องมาอุ่นเลยนี่
อ๋อ
มัน
มีอยู่แต่ว่ามันทำบ่อยาก
เป็นยังไงบ้างดู
หุงเพิ่งหุงตอนแรกๆนี้หมู่บ้านนี่นะ
อืม ได้ไปอยู่
หุงตอนเย็น กินไหมเนี่ย
กิน กะเพรา
จ้า
ขอเลี้ยงหมาเนี่ย
บอก
โอ้ยอยากเลี้ยงหมาแหม ไซบีเรียแหม
สงสารมันเวลาเราไม่อยู่ จะได้
เอากะยูอยู่ช่วงนี้เปิดปีใบล่ำดอก บ้านเจ้าของตะกี้อยากเลี้ยงอยากเลี้ยงแบบอีของเตนะคือได้เลี้ยงอยู่
ก็อยากเลี้ยงนะเฮ็ดเป็นได้บัดนี้ก็น่าสงสารบ่เวลาเราบ่อยู่ แต่บ่มีผู้ใดดูแลมันน่ะพ่อกับแม่ก็ยากเวลาเราบ่อยู่อ่ะแต่บ่แล้วเวลามันเป็นอะไรมาน่ะเห็นบ่ หมาหมาพวกคนหลายๆพวกไซบีเรียพวกอันนี้โกลเด้นมันต้องเลี้ยง
ในบ้านพร้อม
อากาศที่มันเย็น
ท่านจะเฮ็ดห้องมันอยู่
ห้อง แอร์มีหม้อง
ท่านจะให้น้องเคสน้องน้องอ่า เคสมาดูแลให้
มันต้องมีเวลาเอาใจใส่มันเห็นบ่บักของเตนั่นน่าสงสารบ่
เธอคือเลี้ยงกันตะกี้นะ
ก็จั่งซี้แหละใจอยากเลี้ยงคือเธอนี่แหละเพราะเอามันมาแล้วก็สงสารมัน
เหรอ
เพราะว่าเขาบ่มีเวลาอยู่นำหมา
ตื่นแต่เช้าอุตส่าห์มาขอเลี้ยงหมา
ที่เรามานั่งเลย เก้าอี้นี่คือเป็นตะลมใช่ป่ะ
อีหลีเอานี้เนี่ย
สงสัยลูกสีนั่งได้นี่
ไม่มันมันมันเป็นมันมานานแล้ว ปลากระป๋องโรซา โรซาโรซาปลากระป๋อง
ไม่ใช่ปลากระป๋องอันนี้ของพี่ต่ายส่งมา
อ้าว
ปลากระป๋องอะไรก็ไม่รู้
ไม่ใช่ปลากระป๋องแล้วปลาอะไรไม่ใช่ปลากระป๋องแดงๆ
ไม่ใช่ของลิซ่า
เอาเพลงมันซื้อ
สวัสดีนะคะพี่น้องมาเด้อกินข้าวเด้อ
กินหน้าเขา
อีหยังเธอคอมเมนต์เธอคือบ่ขึ้นอีกแล้ว
มันเป็นน้ำอย่างบุ บ่อยากไหมเธอ
เดี๋ยว ว่าอยากแล้วว่ากินหยังนะคะตักข้าวให้แล้วนี่
คือตายหลายแต่บ่เอาหลาย
ก็เอาอะไรกระตักขึ้นไป
เอาหน่อยๆนึง ซิมมือซื้อ มันเศร้าอยู่กี่บ่ลง ถ้าเลี้ยงลูกโลดพะนะ เออลูกมันมันยากดอก ลูกมันบ่แลเนี่ยก็ยังมาดอกพี่น้อง ส่วนมันสิเรียนเป็นปีเป็นชาติพุ่น
นี่คือแลน
ขอเลี้ยงหมาแหน่
บัดห้าอันบัดห้าได้ลูกอันแต่เทิงแลนเกียร์มาเทิงแลนเกียร์ลูกอยู่นี่
หมามันเกลียดยากดอก มันเรียนอ้อมประเทศอยู่ บ้านเขาไม่เลี้ยงไงพี่น้องบ้านเขามีหัวอยู่ อยากเลี้ยงหมา
อยากเลี้ยงก็เลี้ยงเลยแล้วแต่
อืมเข้มดีเหรอ
แต่ว่า แต่ว่าบ่อันซอยเด้อ เพราะว่าฉันไม่ใส่ผงชูรสไง มันก็เลยแบบ
ทำไมเราดีหลายมันปะ
ฉันไม่ได้ใส่รสดีฉันใส่
ฉันกินน้อยแล้วฉันไม่ได้กินเข้ม
ฉันใส่น้ำปลาสามกษัตริย์ ทั้งซอสทั้งน้ำปลา
ฉันว่าถ้าจะ
ทั้งหอยเป๋าฮื้อ
อืมไม่อะไรแท้ เนี่ยมันนวลปะ
อืม ฉันบ่ใส่ฉันบ่ใส่ไอ้ ผงชูรสไง อยากทอดไข่น้ำเด้มาเด้อจ้า อย่าตีเฮ็ดให้กินนะอย่าตีเข้มตีนัวตีหวานตีส้ม
อร่อยจังเลย
อืม
เป็นบุญมากพี่น้องร่างบุญมากเลยเนี่ย
เค็มตรงไหนวะไม่เค็มหรอ
ไม่เค็มบอก
อืม
อย่าว่าจันม่วงกินเข้ม คณะเทศบอกเธอว่าเข้มหลดเธอเธอว่าบอกเข้มนะ อร่อยเยี่ยม
เราเลี้ยงน้องโตเกียว
ฮะ
ไข่เจียวค่ะมาเด้อ
ไข่เจียวลูกกล้องห้วยไร่ น้องไข่เจียว อืม เจ้ากระแดกกูไหน
ไปหาเอา
เอา
อาหารหลักคือปลากระป๋องกับไข่เจียว
อาหารหลักPYB Finland เจียวปลาแดก มีอันสอมใส่ไปเนี่ยสอมใส่ไป สอมใส่ไป
นี่เลย ไหน
เอามาคุยปลาแดกไงสอมมาเอามาว่านจะมากับปลาบ่ มันจะบูดไง เธอเอาปะ ปลาแดก <laughs> อ่าบ่แล้ว
เจ้าปลาร้า
กินปลาแดกตัดเข้ม
เจ้าปลาร้าไม่เงี้ยต้อม
อืมอร่อย
กินง่ายอยู่ง่าย กินจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย
ชาพะแดง
โอ้ย มากินนะ สีธัญญา ใครมา
น้ำแข็งมาเอาเงินมาจ่ายไหมเนี่ย ไม่เข้าใจแล้ว
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าแม่ใจยัง
นาทีเตียนนาทีเตียนนาทีเธอนาทีเตียน
เขามีลูกพี่น้องมึงที่ละเนี่ยลูกชายเขาเต้นดังๆเลย
กินข้าวน้ำเจียวปลาแดก กินข้าวน้ำเจียวปลาแดกพี่น้องมันจังรวย
แม่ใจเหรอมั้งปกติเขามาส่งเขากับมามาเอามาลงซื่อๆ
ก็ไม่เคยได้จ่ายนะเห็นเขามาส่งทุกวันก็ไม่เคยได้จ่าย
น้ำแข็งนะรถน้ำแข็งจะมาส่งทุกมื้อเลยพี่น้อง
เพราะบาทโคตรหลาย
แต่ว่าแม่ในบ้านเราสิจ่ายไปให้แล้วเขาก็มาส่ง
ย่ายเหรอมั้งมันคือกับย่ายจ่ายก่อน ย่ายบอกย่ายถ้าไปใส่มือเนี่ย
อืม
เราบอกฉันแหม ไปให้ภาพไปเนี่ย เปลืองเงินอย่างเปลืองเงินอย่างมาดู
ไปบ้านลุงบ่ ไม่รู้ เราไปเรื่องน้ำนี่แหละ เอาฟิล์มรอดมั้ง เมื่อนี้พี่แพ้วก็ตื่นแต่เช้าแท้
ไปวัดไปวัดพี่น้อง
ไปวัดมาจากทำบุญ
กินข้าวน้ำเจ้าปลาแดก
อิจฉาแพ้วพราวได้เดี๋ยวแฟนเด็กหน่อย ไอ้ทั้งแฟนเดี๋ยวทั้งลูกพี่น้อง อะไรลิงกัง
บ่น้ำ ตั้ง
ไม่บอกน้ำ ชิมไหม
เกี่ยวปลาแดกกินไปยังไง
ทำไมจะกินไม่ได้
ให้คนเต้นให้คนได้ เป็นเด็กน้อยอยู่ใช่ไหม
สีธัญญา ทั้งกินข้าวทั้งเต้น
ไม่เป็นตะเบิ้งแหม่ไม่กินเขาตุ้มคนบ่เบิ้งดอก
ทั้งกิน
ก็เฮ็ดตลกน้ำแน่
ทั้งกินข้าวทั้งเต้นพี่น้องพี่บ่า กินแล้วก็ให้มันไหลลงบ่
ยังเมื่อเช้ากินน้ำเย็นมีแห้งมีแห้งเลย จวดล้วน
กินน้ำเย็นไม่ดีจ้ะ เป็นไปได้เขาให้กินน้ำธรรมดาน้ำอุ่น
ก็กินสลับไปสลับมานั่นแหละก็กินน้ำร้อนอยู่ปกติ
เหรอ
บอกมันห่อนช่วงนี้มันห่อนอะไรพี่น้อง
หมู่บ้านกินน้ำโค้กเบิร์ดอัน
มันห่อนอีหลี
เบิร์ดเป็นขวด
แล้วกิ้วก็กินน้ำเย็นน้ำธรรมดาอยู่ช่วงที่ข่อยบอกค่อยมีมันมีปัญหาเรื่องเสียงอะ บ้านเนี่ยเพราะเสียงข่อยคงที่เสียงข่อยดีแล้วพี่น้องเขากินน้ำเย็น ยังดีแล้วกินน้ำเย็น ได้
เห็นกินข้าวปุ้นอยู่หน้าหมู่บ้าน กำลังสิไปเฮ็ดกินอยากว่าหั่น
นี่มาอยากน้ำหลายพี่น้อง
แซ่บหมู่บ้านแซ่บน้ำข้าวปุ้นน่ะน้ำปลาร้าน้ำปลาแดก อืม คนก็ตื่นแต่เช้าตัวละเนาะ
วันนี้ถ้าชมคิดว่าวันนี้เด้อ คือพี่บางฟินแลนด์แข่งไปพลาดอีกแล้ว
แพรวพราวแกล้งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
บอ
ฉันจะแกล้งเธอ
บอ ฉันจะแกล้งเธอ
จ้า
เขาว่าไม่พลาดนะก็อ่อนใส่ผ้าบ้านหน่อยผ้าบ้านนะ อ่อนผ้าบ้านหน่อยอย่าอย่าชนะผ้าบ้านออกสื่อไหนเขาบอกเสียเขาเมียนนะอีหลีให้เลยทำหน้าบอกมันมีอีหลี
บัว
อีหลีเด้อ
ผู้หญิงน่ะชนะผู้ชายมันก็ไม่น่าเกลียดหรอก
บอบอบอหมายถึงว่าบางทีก็ให้ชนะหน่อยแอบชนะนิดนึงก็ได้อีกติดเองไว้
อืม ไงเด้ บังเอิญว่าแพ้ไม่เป็นน่ะ
อีหลี หน้าแบบคนแบบแพ้มาเป็นพี่น้องนะก็เลยแบบนั่นแหละเออ เรื่องจะเห็นนั่นแหละเจ้าก็สิเห็นดูไม่หรอกเจ้าก็สิเบิ่งคนดอกหยอกแฟนคลับเบิ่งคือหมู่ก็สิว่าคนเป็นยังไงแต่ละคนน่ะก็สิดูนิสัยคนดอกพี่น้อง
ถ้าแพ้นี่ฉันไข่โลด
โอ๊ย
กินไปกินมาแค่มี
เห็นบ่ ถ้าเกิดประเดี๋ยวถ้าเกิดน้ำปลาหลายรสเห็นบ่
เข้าใจเป็นปลาสามอันสองอันกับทอดอันหนึ่ง
แล้วว่าก็กินกินนัวไงเราก็เลยแบบไอ้ปลาทูตัวข่อย
มันก็เรื่องมาฉันบ่ใส่ผงชูรสไง เขาใส่ผงชูรสน่ะน้ำมันก็จะดับดับความเค็มลงนิดนึงนะบ่ แต่ผงชูรสไม่ใส่
บ่ดับ บ่ดับนี่นัวไปนะ อันนี้เยอะรสดีไปแล้วก็แล้ว เอามาหน่อยคือแปดหนึ่งคือเจ็ด
อืม
พวกข่อยกินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเจ้าปลาแดกก็แล้วก็ทอดไข่แล้วก็แล้วว่าไปกินอาหารภัตตาคารหรูดอก
แม่ผู้ใหญ่ ตื่นตอนหกโมงถามแม่กับพี่บีว่าซั่น <laughs> ปกติก็บ่ได้พากันตื่นแต่เช้าปานนี้เด้พี่น้อง นี่จะไปเรื่องกี่โมงเนี่ย เอกสารเขาให้ส่งวันนี้ใช่ไหม
อืม
ไปแล้วก็เอามาเซ็นแล้วก็ไปส่ง
กินออกไปเลย
กินแล้วก็ไปไปแล้วปิ้นออกมาแล้วก็จังมาบอกถามยุ้ยว่าเซ็นหม้องใดมันสิบ่พลาด
ไปไปแวะถามอยู่เลยเอ้ยโทรบอกอยู่เลยโทรหาอยู่อยู่เลยก็ส่งผมเลยจะกลับกลับไปเห็นอย่างอีก
เอ้า
หรือแต่ทุนนี่ไปส่งปัญหากับส่งความบ่
แม่น
อืม
เพื่อจะส่งเลยกับวิดีโอคอลหายุ้ยว่าเซ็นตรงนี้ถูกบ่ถูกบ่ถูกบ่
แมน
อืม
รอบสองยังไว มีอยู่ส่งรูปหมามาบักลายนึง ยายตัวกับว่าเอ้ยเลี้ยงลูกยายยายไอ้กลัวมากอยู่ท่าน เวรที่นี่ท่านว่า ไปถามเรื่องมึงก็ไปถามด้วยเรื่องตัวน่ะ
แล้วแต่ แต่บ่รับผิดชอบซอยเด้อจ้า
ไม่รู้เขาว่าไง ขนาดว่าบ่ พ่อหิวข้าวได้พยาบาลนี่
อืม
ไม่ค่อยหิวพี่น้องอีเหลือ
อ่านเม้นบ้างเพื่อความสนุก เม้นมันบ่ขึ้นจ้าต้องมาอ่านอยู่นี่ เม้นตัวนี้บ่ขึ้น ติดงอมแงม แซ่บพี่น้องแจ่วปลาแดกทอดไข่เข้ากันดีมาก ข้ามแก้วข้ามแก้ว ข้ามแก้วไปใส่บุ้มมื้อนี่
ปลากระป๋องตาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นี่ละแนวกลิ่นซอพี่น้องนี่ละทอดไข่นี่ทอดไข่ทอดไข่ นี่ปลากระป๋องนี่ มาอยู่ที่มันอบรมไม่แล้ว
นี่ลุยชาแนลกับตื่นแต่เช้าแต่เช้า
ตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานหน่อยเขาว่า
อืม
อืม
เธอดิ
ให้ตื่นสอบปะล่ะเป็นมือหนึ่งก็สอบอยู่เมื่อวานเนี่ยบ่สอบได้
ตื่นเช้ากับมื้อนี้ละจ้า โอ้ยหมดตัวนี้มันคือลงไปเนี่ย
ก็นอนตีสามพอแต่ละมือเนาะ
ขึ้นมาแม่หมดมันเข้าไปอย่างนี้เหรอ อย่ามึนอย่ามึนออกมาเดี๋ยวนี้โอ้ย
พี่น้องเบิ่งแป้งข่อยส่งแป้งพี่น้องขายดีแห้ง วันนี้ส่งออกพันตลับ
ให้ไปตัดผลไม้มากินหน่อยเร็ว
จ้าเป็นยังถ่ายนี่ก่อน กินช่างถ่ายเลย พี่น้องเบิ่งอันนี้จะว่าอย่างนี้ อันนี้คือ อ่า ของนี่ส่งให้ลูกค้าแป้งลายให้ครับพวกนี้ เยอะมากวันนี้ส่งออกหลายร้อยตลับมาก ออเดอร์ปังมากเลยนะครับวันนี้ คือเดือนนี้ปังทั้งเดือนครับผม สำหรับใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ เข้ามาคุยกันได้ รับตัวแทนจำหน่ายที่ประเทศลาวด้วยนะครับผมสปปลาวก็รับนะครับตอนนี้ อันนี้คือที่เรียงกันอยู่นี้คือเตรียมส่งออกในวันนี้นะครับลูกค้าคนไหนที่สั่งของไปก็เตรียมตัวรับของได้เลยนะครับ ทำไมถึงขายดีหรออืมทำไมถึงขายดีเพราะว่าอะไรแป้งเราใช้ดีจริงครับผมแล้วก็เราโปรโมทแบบจริงๆสดๆใช้จริงๆด้วย
ใช้จริงๆคุณภาพ
นะครับผมสำหรับใครสนใจสั่งซื้อเดี๋ยวทิ้งไลน์ไว้ให้บน นี้นะครับใน YouTube นะครับ อืม ขายดีฮะพี่น้องไปเป็นเทศถิ่มมารวด นี่นะครับแป้งอย่าให้พาวถือให้ดู จะได้
เขาบอกว่าจะสั่งแป้งจะสั่งแป้งค่ะ
แอดไลน์ อ้าว
นี่ลายหน่อยนะ
อ่ะ
อันนี้ลายด้วยฝั่งหมุนลายด้วย
พูดหน่อยสรรพคุณ
แป้งขี้โอค่ะ ใส่ดีอีหลีบ่จกตาถ้าแล้วบ่อกโลก
วันนี้ทาเบอร์สอง
อืมวันนี้ทาเบอร์สองนะคะ ถ้าเหมือนผ้าผ้าทาเบอร์สอง อ่าแล้วก็ ถ้าใส่บ่ดีแค่ผ้า PYB Finland บ่กล้าเอามาขายพี่น้องอาจจะรีวิวให้เพิ่นซื่อๆเอออาจจะบ่เอามาขายแบบนี้แต่ว่านี่มันคือดีจริงเพราะว่าอย่างว่าตีเอามาแล้วให้ทีมงานลองใส่เบิงทีมงานบอกว่าใช้ดี อ่า ไทบ้านในบ้านนี่เอื้อยไฟก็เอาไป
หมู่บ้านนี่ใช้เกือบหมดทุกคนแล้ว
หมู่ อ่าหมู่หมู่นางก็เอาไปใส่แล้วเพราะมันดีเขาก็มาถามสื่อมีอีกบ่มีอีกบ่อ่า
อืม
ก็เลยว่าเอ้าบิ๊กก็เลยว่าตัดสินใจลงทุน เอา คือเอามาจากอ่าพี่ที่เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะซึ่งเพิ่นบ่ให้ไผ
ตอนนี้พยาบาลฟินแลนด์ทำเป็นเจ้าของแบรนด์
<laughs> เพิ่นให้ซิปผู้บาลฟินแลนด์แต่เพียงผู้เดียวนะคะเป็นตัวแทนขายนะคะ
แล้วก็รับตัวแทนที่ผมเท่านั้น
อืมแล้วตัวแทนที่ผู้บาลฟินแลนด์นะคะตลับละสามร้อยสี่สิบเก้าบาทถามว่าแพงบ่
นี่พี่น้องนะเบิ้งพี่น้องพี่น้องเบิ้งหน้าเรานี่เราเป็นคนท่านี่ตอนนี้เราท่าตอนนี้
ค่อยว่า ค่อยว่าบ่แพงเลยพี่น้องเออเหงื่อออกพี่น้อง
ซับเอา
ซับเอา หรือว่าใครมีกระดาษซับมันแต่ว่าทิชชู่ตัวนี้มันซับมันได้ดีมากผู้ใดมีกระดาษซับมันก็ซับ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 ไปแค่นั้นพี่น้อง มันมันมันเลิศอีหลี
อืม
สามร้อยสี่สิบเก้าบาทถามคุณภาพกับแป้งตลับละเป็นพันในห้าง อันนี้เหนือระดับอันนี้ดีกว่า กาดการันตีเลยว่าคุณไปซื้อแป้งตลับละพันอุ้ยฉันซื้อแป้งตลับละเป็นพันสองพัน มันก็บ่ดีพี่น้องบางยี่ห้อมันก็บ่ได้ดี เออแต่นี่แค่สามร้อยสี่สิบเก้าบาทแต่คุณภาพมันเวอร์
กระบอกที่ตาแต่งหน้ามาตั้งแต่อายุเท่าใดแล้วมาฮอดคุมือนี่ก็รู้ว่าของดีบ่ดีมาเยอะ
ใส่มาหลายใส่มาหลายพี่น้องใส่มาหลาย
ใช่จะว่าหน้าเลือนเบิดแล้ว
อืมใส่มาหลายแต่ตัวนี้ก็ใส่ดีดีแต่ก่อนนะไปติดแป้งอ่าอะไรนะในห้างอะที่มันตลับตลับละ
อืม ไม่พูดไม่ไม่ไม่เอ่ยไม่พูดดีกว่าชื่อ
ตลับละประมาณนี่แหละสามสี่ห้าร้อยประมาณนี่แหละพี่น้องแต่ว่าใส่ดีอยู่เจ้าของก็ติดอยู่ช่วงนึงแต่ว่าพ่อ เจ้าของแบรนด์เขาเอามาให้ลองก็เลยลองตัวนี้เบิ่งเอ้า
กลายเป็นติดตัวนี้แทน
กลายเป็นว่าเออมันดีกว่านั้นอีกอ่ะเข้าใจบอกว่ามันดีกว่าอีกแล้วมันติดทั้งวัน
อืม ยิ่งกว่า ใช่
ติดทั้งวันแล้วมันบ่มันบ่เยิ้มอะพี่น้องมันบ่ไหลแต่มันบ่ไหล คือบางที่นะเขาทาแป้งมันบ่
มันบ่ไหลคือ PYB Finland
มันสิเยิ้มมันสิไหลเวลาเหงื่อออก มันสิแบบบ่เป็นตะเบิงนะแต่ว่านี่เวลาเหงื่อออกนี่เอาทิชชู่ซับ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 เหงื่อ แล้วเราสามารถแตะแป้งนิดๆหน่อยๆ ก็มาซับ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 
อืม
ซับได้เลย บ่ต้องบ่ต้องอหย่างมากมายแล้วกับใส่แบบประหยัดพร้อมพี่น้องเพราะว่าเขาบ่ได้ใส่ บ่ได้โพะหลายนั่นนะพี่น้องมันโอเคมากๆนะคะการันตี ถ้าใช้
ดูออเดอร์ของเรา <laughs> อันนี้ออเดอร์เราหนึ่งวันนี่นี่วันที่สิบวันที่เท่าไหร่นี่ หนึ่งวันกว่าๆนี่นี่พี่น้องออเดอร์ของเราเนี่ยนี่ แล้วก็ลูกค้ากลับมาสั่งซื้อใหม่ก็มี กลับมาสั่งซื้ออีกครั้งลูกค้าเก่ากลับมาสั่งซื้ออีกครั้งก็มีโอเคใครสนใจแป้งนะครับผมเดี๋ยว อ่าผมจะปักหมุดไลน์มาให้บนนี้นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวปักหมุดขึ้นจอยมาให้นะฮะโอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง PYB Finland นะครับผมสวัสดีจ้า เดี๋ยวตอนตอนเย็นเจอคลิปอีกตอนเย็นถ่าย